คุณสงสัยไหมครับ ว่ารถคุณสะอาดหรือเปล่า ผมขอแนะนำชุดโฟมยี่ห้อ Hyper Clean ชุดโฟมที่มาพร้อมกระบอกและน้ำยาโฟมผสมแว็กช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้ถึง สอง เท่า สร้างโฟมได้หนากว่า ล้างโฟมได้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องใช้สายยาง ไม่ต้องซื้อของเพิ่ม จะล้างเองเมื่อไหร่ก็ได้ ซื้อทีเดียวคุ้ม ครบ จบครับ ในชุด Hyper Clean นะครับ จะมาพร้อมกับถังโฟม และน้ำยาโฟมผสมสารเคลือบสี เพียงแค่ผสมน้ำและน้ำยาเข้าด้วยกัน โดยเราใช้อัตราส่วน หนึ่งถึงสอง ฝา หลังจากนั้นหมุนเป็นวงกลมให้ผสมกัน ปั๊มขึ้นลงจะรู้สึกแน่น และเริ่มฉีดบนรถได้เลย เมื่อฉีดโฟมไม่ทั่วแล้วให้ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อให้คราบต่างๆ หลุดออก จะเห็นได้ว่าคราบต่างๆนั้นหลุดออกมาได้เอง โดยไม่ต้องเช็ดเพิ่ม และเมื่อฉีดโฟมเสร็จนำน้ำที่ฉีดให้ทั่วรถอีกที และนำผ้ามาเช็ดรถให้แห้ง แค่นี้รถของคุณก็จะสะอาดเหมือนใหม่แล้วครับ เมื่อเปรียบเทียบก่อนและหลังจะเห็นได้ว่าคราบต่างๆ นั้นออกหมด ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำคราบฝุ่น คราบขี้นก ไม่มีรอยขนแมว นอกจากรถจะสะอาดแล้ว รถของคุณยังเงาสะอาดสวยงามอีกด้วยครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมชุดโฟมยี่ห้อ Hyper Clean ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน สอง วันจัดส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ Seven Home Zen เรื่องบ้านต้องไว้ใจผมครับ